สรุปสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจ ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 ครับ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 จัดกำลังพลนายทหารและนายสิบร่วมพิธีรับส่งศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน พลทหารพานุพัฒน์เสาสา ซึ่งเสียชีวิตจากการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามในภารกิจป้องกันประเทศ บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควาย พื้นที่เนิน 350 อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และพลตรีชัยนครกิจคณะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 พร้อมด้วยส่วนราชการในพื้นที่ร่วมในพิธี กองทัพบกจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ3ทหารกล้าสดุดีวีรกรรมสละชีพเพื่อชาติอย่างสมเกียรติ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก มอบหมายคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบก ร่วมเป็นเกียรติในพิธีพระราชทานเพลิงศพกำลังพล ผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่จำนวน 3 นาย ได้แก่สิบเอกพัชระ แย้มแตงอ่อน เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม สิบเอกอภิสิทธิ์บุญนาค เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ณภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม จ่าสิบเอกกฤษดาหารสุโพ เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ณปราสาทตาเมืองถมจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ทั้งนี้กองทัพบกยืนยันว่าจะดูแลสิทธิสวัสดิการและความเป็นอยู่ของทายาททหารกล้าอย่างดีที่สุด วีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของทุกท่านจะถูกจารึกไว้เป็นเกียรติภูมิสูงสุดของกองทัพ และอยู่ในหัวใจของประชาชนชาวไทยตลอดไป ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่จังหวัดสระแก้ววันนี้ กองกำลังบูรพาปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเป็นวันที่ 14 โดยมีการรบปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่ใน 3 พื้นที่ ได้แก่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา พื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูง และพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง โดยในวันนี้กองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติการทางทหารต่อที่หมายทางทหารของกัมพูชา ในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนใน4อำเภอชายแดนจังหวัดสระแก้ว งดเข้าพื้นที่พักอาศัยของตนเอง และให้อพยพไปยังศูนย์ตามที่ทางราชการจัดให้ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย และขอให้รับฟังข่าวสาร และติดตามการแจ้งประกาศจากส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันนี้ พื้นที่ช่องบกฝ่ายกัมพูชาใช้อากาศยานไร้คนขับบินจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือสลับกัน สูงประมาณ 1-1.5 กิโลเมตร คาดว่าเป็นการบินตรวจการวางกำลังของฝ่ายเรา พื้นที่ผาหมออีแดงห้วยตามาเรีย ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่เบาบางในพื้นที่มีการใช้อากาศยานไร้คนขับทั้งแบบตรวจการและทิ้งระเบิดฝ่ายเราใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงทำลายต่อที่ตามเหตุการณ์ พื้นที่ปราสาทตาควายและบริเวณเนิน 350 ฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยปืนเล็กยาวและเครื่องยิงลูกระเบิดรวมทั้งปืนใหญ่ใส่ฝ่ายเราประปรายและมีการใช้โดรนพลีชีพ FPV ฝ่ายเราวางกำลังตั้งรับเสริมความมั่นคงและใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ตามเหตุการณ์ พลเรือตรีปารัตน์ รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือออกแถลงการณ์ประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำของกองทัพกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดพันธกรณีตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างชัดเจนหลังจากที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้เข้าควบคุมและตรวจสอบพื้นที่บ้านหนองรีและบ้านท่าเส้นซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาเคยเข้ายึดครองและใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารมีการตรวจพบวัตถุพยานจำนวนมากแสดงถึงการวางแผนและการกระทำโดยเจตนาในการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลมีการตรวจพบแผนผังแสดงตำแหน่งการฝังทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและทุ่นระเบิดดัดแปลง ตรวจพบคลังอาวุธและทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบดัดแปลงจำนวนมาก การกระทำดังกล่าวส่งผลให้กำลังพลทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งถือเป็นผลโดยตรงจากการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงและเป็นการคุกคามต่อชีวิตมนุษย์โดยไม่เลือกเป้าหมายทั้งต่อทหารและประชาชนผู้บริสุทธิ์ พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวในการแถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ว่าจุดยืนของการแถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะมีหลัก 5 ประการได้แก่ความชอบธรรมมนุษยธรรมโปร่งใสเท่าที่ปลอดภัยสื่อสารทิศทางเดียวกันและสร้างความเชื่อมั่นและขวัญกำลังใจซึ่งปัจจุบันนี้สมรภูมิรบมีทั้งหมด 3 สมรภูมิได้แก่สมรภูมิทางการทูตสมรภูมิการปฏิบัติการทางทหารและสมรภูมิข่าวสารซึ่งถือได้ว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญส่วนไทม์ไลน์สถานการณ์ไทยกัมพูชาที่สำคัญในวันนี้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมเวลา 12:30 น.ฝ่ายไทยสามารถนำกำลังพลที่เสียชีวิตบนเนิน 350 จำนวน 2 รายออกจากพื้นที่ได้สำเร็จ 13:30 น.สามารถควบคุมคาสิโนธรรมดาได้สำเร็จ วันนี้เวลา 6:35 น.กัมพูชาเปิดการยิงด้วย BM-21 บริเวณช่องจุบตะโมก เวลา 9:14 น.กำลังพลทหารนาวิกโยธินเหยียบทุ่นระเบิด PMN 2 สภาพใหม่ขณะปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านหนองรี โฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าขณะนี้สามารถยึดพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาพรวมจะเห็นได้ว่าปัจจุบันพื้นที่ที่ควบคุมได้แล้วและกำลังเฝ้าระวังนั้นจะเพิ่มมากขึ้นส่วนการปะทะเริ่มน้อยลงซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาพรวมสถานการณ์เราสามารถควบคุมพื้นที่ได้ซึ่งพื้นที่ที่สามารถควบคุมได้แล้วได้แก่ช่องอานม้าซำแต่ส่วนบริเวณที่ยังปะทะกันอยู่ได้แก่ห้วยตะมาเรียอาจเป็นความพยายามของทหารกัมพูชาที่ยังคงเข้าโจมตีในจุดดังกล่าวย้ำว่าพื้นที่ที่เรายึดมาได้ล้วนเป็นของประเทศไทยทั้งสิ้น